ลูกโกรธง่ายโตไปจะมีปัญหาในการใช้ชีวิตใช่หรือไม่คะ
ใช่เลยค่ะ หมอก็มีคุณแม่นะคะ พาลูกชายวัย5 ขวบกว่ามาปรึกษาว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์เวลาไม่ได้ดั่งใจก็โมโหขว้างปาข้าวของนะคะ ก็ต้องหาสาเหตุก่อนค่ะ ว่าอาจจะเกิดจากพื้นอารมณ์ของเด็กเองที่เป็นเด็กอารมณ์ร้อน หรือเกิดจากการเลี้ยงดูที่มักจะมีความรุนแรงในครอบครัว อาจจะเกิดจากตัวเด็กเองค่ะ ที่มีปัญหาด้านพัฒนาการ
วิธีการจัดการความโกรธของลูกค่ะระหว่างติดสินบนให้ลูกหายโกรธหรือปล่อยให้ลูกหายโกรธเองคะ
ปล่อยให้ลูกหายโกรธเองค่ะ วิธีการของหมอง่ายมากเลยค่ะ อันแรกเลยก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในการระงับความโกรธของตัวเองค่ะ อันที่2แสดงความเข้าใจเด็ก และข้อที่3ปล่อยให้เด็กระงับความโกรธด้วยตัวเอง หมอนามีเทคนิคเพิ่มอีก2ข้อนะคะ อันแรกชวนเขาพูดคุยมองในมุมมองที่แตกต่างออกไป เช่นถ้าหากว่าหนูชนะเพื่อนตลอดเลย เพื่อนก็คงไม่อยากเล่นกับหนูนะคะ และอันที่2ชวนเขาคิดหาวิธีการระงับความโกรธ เช่นเมื่อเขาโกรธขอกอดหน่อยได้ไหมคะ หากคุณพ่อคุณแม่คิดว่าปัญหานั้นยากเกินจะรับมือ สามารถมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ ที่คลินิกพัฒนาการเด็ก ศูนย์กุมารเวช โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ